นี้เรามาอยู่ในช่องเกมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ใน แมปที่แยกร่างกันนะคะ นี่แยกร่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หดตัวได้นะคะ แล้วก็แบบทำตัวใหญ่ได้เราขอ reset ตัวก่อนแป๊บนะคะ นี่ก็จะกลับมาเป็นตัวเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกร่างให้ดูนะ นี่จะแยกร่างไว้ตัวหนึ่ง และอีกตัวหนึ่งนะคะ จะแยกร่างเรื่อยๆนะคะ แยกได้เลยนะคะทำเป็นวงกลมก็ได้นะ นี่นะคะ ทำเรื่อยๆเลยนะ อ่ะแล้วก็จะทำเป็นที่ได้นะคะ อ่ะต่อไปเราก็จะ ดูนะคะว่ามีอะไรอีกได้นะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มมาอีกไหม นี่ค่ะนี่จะเป็นตัว เป็นแยกกันนะคะ ถ้าเรากดอันนี้มันจะเดินเป็นแถวกันนะ มันจะเดินไปคนละที่คนละทางคนละทิศกันนะคะ เดี๋ยวอะไร เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อันนี้นะคะเขากำลังตกแมป อ่ะแล้วพอเราหยุดมันก็จะหยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งตรงนี้อีกนะ อ่ะ มันไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ต้อง นี่นะคะ ต้องกดหาที่มันให้ตกลงนะไข่ อ่ะนะคะ พอมันไปเสร็จมันก็จะตกแมปนะคะทุกคน นี่ตอนนี้มันจะเดินเข้าหาเราอยู่นะคะ อ่ะ เรามาเลยหากัน นี่ค่ะเราจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรอย่างอื่นบ้างนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเปลี่ยนหน้านะคะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะ เฮ้ย มีแต่อันน่ารักเลยอะ เอานี้นะคะ พอเปลี่ยนปุ๊บ ตัวละครของเราก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ แต่เราต้องแยกร่างใหม่ ไปดูต่อเลย อันนี้มันจะเดินหันหน้านะ ให้มันเดินไปนะคะ ให้พวกตัวเล็กของเราตกแมปก่อนนะ เราจะไปดูเลยว่าตกแมปแบบไหน เริ่มหายไปคนละตัวกันแล้วนะคะ แล้วก็แยกร่างใหม่ได้ นี่นะนี่นะนี่นะ พอเรากดนี้ เดี๋ยวเรานะ เอาตัวของเราออกนะคะ อันนี้คือทำการตัวของเราออก แล้วเอาทำของคนอื่นไม่ได้นะคะ เพราะคนอื่นเขาทำเอง เขาจะลบได้ ถ้าเป็นตัวเจ้าของของเขาเองเขาจะลบได้นะคะ แต่ว่าตัวเองลบไม่ได้นะคะ อันนี้เขาถือดาบอยู่ใช่ไหม อันดาบ เรากำลังใช้ดู เดี๋ยวเราจะแยกร่างเยอะๆเป็นวงกลมให้เขางงนะคะ พอเสร็จแล้ว เราก็ไปทำตัวใหญ่ขึ้น แล้วตัวใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้ มันยังมีเสียง ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวเราลองยืดตัวให้มันใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ใหญ่เท่าเขาแล้วนะ เราก็แยกร่างเลย ใหญ่เกิน โอ้มันใหญ่เกินเนี่ย เดี๋ยวลองแยกเยอะให้มันเต็มแมปอ่ะเริ่มล้มแล้ว เฮ้ยทุกคน เด้งเลย อ่ะช้าเลย เอาตัวใส่ปุ๊บช้าเลยนะ เดี๋ยวเราจะ ไม่ใช่ตัวนะคะ เราต้องไปลบตัวละครของเราก่อนนะ สังเกตนะคะว่าตัวละครของเราเยอะมากเลย อันนี้ต่อแถวเรียนกันหรือเปล่า มันตัวใหญ่ เอามีตัวโต ต้องการแค่หนึ่งตัวนะคะทุกคน เอา สี่ตัวก็ได้ ลบไม่หมดอ่ะห้าตัวก็ได้ เดี๋ยวเรามาลองนั่งกันดูนะคะ อ้าว อันนี้ก็ไม่ดี ลบตัวข้างหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำตัวนี้ เดี๋ยวเราลองดูทำท่าแบบนี้ ทำแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแสงอะอะไร What? ก็จบไปแล้วนะคะกับแมปที่แยกร่างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย